ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภาพทุกคนนะครับวันนี้เขากะมาพบมาพบกันเก่าสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัน วันเสาร์นะครับ วันนี้ฮานอยหกเม็ดงามๆฮานอยพิเศษเฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สองสี่หนึ่งเก้าสามหนึ่ง สามตัวหนึ่งสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสามหนึ่งรูดวิ่งสี่กับเก้านะครับหรือว่าเลขไหลเม็ดเดียวสี่เก้า ตัวนี้คืออ่าสี่นอยนะครับไปกลับบนล่างเนาะสำหรับฮานอยวันเสาร์นะครับ ก็ สำหรับหลักรูดวิ่งเฉพาะเจาะจงนะครับฮานอยเฉพาะกิจรูดสี่กับหนึ่งฮานอยพิเศษรูดสามกับเก้าฮานอยปกติรูดสอง รูดสี่ฮานอย วี ไอ พี รูดศูนย์รูดหนึ่งนะครับอีกหนึ่งรอบฮานอยเฉพาะกิจรูดสี่กับหนึ่งฮานอยพิเศษรูดสามกับเก้าฮานอยปกติรูดสองกับสี่ฮานอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้คือรูดเฉพาะเจาะจง นะครับผมสำหรับฮานอยเนาะตัวรูดนะครับ สลับตัวเจาะก็มีหกเม็ดนี้นะครับไปกลับบนล่างสี่นอยนะครับงบถึงก็เอาหกเม็ดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเม็ดเดียวสี่เก้านะครับขึ้นแต้มลงแต้มระวังสี่แปดด้วยละกันเลขหากินนะครับอ่าสี่แปด แล้วก็ห้าศูนย์ขึ้นแต้มลงแต้มส่วน งบถึงก็เอาหกเม็ดนะครับ เลขอะไรก็จะเป็นสี่เก้าเนาะอ่ะนะครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่น้องอ่าที่อยากได้หวยหุ้นนะครับอ่าที่ว่ากันว่าปังๆนะครับผมไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปด เบอร์ไลน์ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าศูนย์ สามสองสามแปด หรือว่าพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดนะครับอ่ะใครยังมีตายใช้ก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับหวยหุ้นนะพี่น้องนะ ก็ตามนี้นะครับผม ไอ ดี เบอร์แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับเข้าฟรี นะครับแอดมาแล้วก็ ทักมาเลยเดี๋ยวก็ดึงเข้านะครับผมเข้าฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่ะช่วงนี้อโก้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงนี้อโก้ไม่ค่อยว่างนะครับนะ วันไหนทำได้ก็ทำสำหรับคลิปนะครับ วันไหนที่ไม่ว่างก็คือไม่ได้ทำนะครับผมก็ช่วงนี้อโก้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับนะ สำหรับคลิปก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ติดตามให้อโก้ด้วยนะครับผมทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้มันก็ค่อนข้าง สายแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอไปคลิปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ